ตามด้วยก็ไม่ทัน ผมเองเย็นนี้ก็ อาจจะออกไปทำข่าวด้วยนะครับ อันนี้ก็ข่าวไม้ระยองนี้เยอะมากนะครับได้ประกันตัวแล้ว เมื่อวานที่ทำเนียบก็ กลุ่มนักร้อง กลุ่มอาชีพทำงานกลางคืน นะครับ ก็ออกไปประท้วงร้องเพลง เลยสามแยกนางเลิ้งไป นะครับ อ๋ออันนี้ รองนายก เผยเดี๋ยวยุบสภา ก็ถือว่า ข่าวล่าสุดนะฮะ บิ๊กทำเนียบเผยเดี๋ยวยุบสภาเตือน มกรารัฐบาลหัวขมำ มีสิทธิ์เจออุบัติเหตุการเมือง พรรคร่วม ล้าวขนาดปาร์ตี้กินข้าวฟรียังเลื่อน โฆษกยันประชุมไม่มียุบ ขออยู่ยาวเกาะพลังประชารัฐแน่น ไม่ไปพรรคใหม่อย่าง มีข่าว อ๋อ เขานัดกินปาร์ตี้วันที่ 26 เพื่อสมานใจ กลุ่มสสพรรคพลังประชารัฐ ก็ วันที่ 26 เลื่อน นะครับ 26 ก็คือวันศุกร์ เขานัดกินปาร์ตี้กันแต่สุดท้ายเลื่อน ปรากฏว่า มีสิทธิ์ยุบสภาเพราะ ฝ่ายรัฐบาลสสรัฐบาลไม่เข้า ไปประชุมไม่ครบองค์ประชุม ล่มอีกครั้งหนึ่งรู้สึกจะเป็นครั้งที่3นะครับ เท่ากับว่า นัดไกล่เกลี่ยกันไม่ได้แล้ว ต่างคนต่างไป ประยุทธ์ก็ไปซ้าย ธรรมนัสก็ไปขวา พลเอกประวิตรก็ ขาข้างซ้ายอยู่กับประยุทธ์ ขาข้างขวาอยู่กับธรรมนัส ท้องอยู่กับธรรมนัส หัวใจข้างซ้ายอยู่กับธรรมนัส เหลือหูข้างเดียวอยู่กับทางประยุทธ์เท่ากับว่าประยุทธ์ มีพี่ป้อมแค่ขาข้างเดียว คือข้างขวากับใบหูนิดหนึ่งมันเฉียว มันเฉียงเฉียงไงฮะ มันเฉียวนะข้างขวามันเฉียว ที่เหลือของธรรมนัสหมด การจัดกินปาร์ตี้วันที่ 26 นี้มีการเลื่อนก็เท่ากับว่า ไปสมานแผลหรือไปกาวใจ กันไม่ได้ เลยเกิดการเลื่อน ถ้าเลื่อนแบบนี้ วันนี้24เท่ากับอีก2วันคือวันศุกร์ จะกินปาร์ตี้แล้วเลื่อน ประกาศเลื่อนแบบนี้ก็เท่ากับว่า กูไม่ร่วมหัวจมท้ายกับมึงแล้ว นะครับส่วนไอ้โฆษก ออกมาบอกไม่มีทางอย่างนู้นนี้ อย่าเลยครับพวกนี้ อย่าไปให้ค่ามัน ผมไม่เคยฟังเลยพวกโฆษกรัฐบาลของชุดนี้มาเล่า ผมไม่อยากฟัง เด็กๆไม่มีค่าพวกนี้ มันแค่อวยกินเงินเดือนภาษีพวกเราไปเท่านั้นเอง มันไม่มีอะไรดีมันไม่ใช่เป็นตัวของตัวมันเอง เวลามันนั่งออกมาเป็นโฆษกมันอวยรัฐบาลหัวใจมันไม่มี หัวใจมันหลุดไปแล้ว หัวใจกับสมองมันอยู่กับกองเงิน ผลประโยชน์ที่มันจะได้รับ มันไม่มีจิตวิญญาณ กราบประทานอภัยตื่นตีหนึ่งทำงาน เหนื่อยสวัสดีลุงศักดิ์ครับผม โอ้ย ผมตื่นตีหนึ่งครับผมทำงาน งานจบเมื่อประมาณ 9:10 น.เลยรีบไลฟ์สดใช้เวลาสักพักหนึ่ง นะครับ สักประมาณ40 นาที ก็ขอเวลาพักผ่อนสักหน่อย มาเคลียร์งานสีชมพูออกหมด บ่ายโมงเขาก็มารับไป ครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มีแฟนเพจแวบๆเมื่อกี้บอกว่า เมื่อไหร่มีม็อบใหญ่ ท่านถามได้